สวัสดีครับ วันนี้ทำงานครับผม ปั๊ม 1,100 วัตต์แรงครึ่งท่อออกนิ้วครึ่งของฮันเดโลครับ สเปค 8 คิวดูดลึก 62 เมตรครับผม ตัวนี้หย่อนลงไป 8 ท่อนครับ 32 เมตร 33 กับตัวปั๊ม มีอยู่บ้านหน้าคำให้ครับผม หน้าพ่อคำแท่งครับผม ของนาคำแปงครับ ท่อออกน้ำพุ่งครับผมวันนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 24 นาทีครับผม ออกพุ่งๆแรงๆนะครับผมเต็มท่อครับผม จะพาดูชุด control ครับ ทีมช่างกำลังเก็บสายนะครับ นี่รอบอยู่ที่ 3,800 รอบครับผม กระแส 8.8 วัตต์ที่ 1,293 ครับ เหลือๆครับ เหลือตัวปั๊มครับ โวลต์ 146.2 มีเสิร์ชกันฟ้าเบเกอร์ DC ครับตอกลงกาวครับผม ทีนี้ชุดโครงสร้างครับผม ตัวนี้เป็นแผงโมโนฮาฟเซลล์ 410 วัตต์ 4 แผ่น ชุดนี้พร้อมติดตั้งอยู่ที่ 36,000 ครับผม มีหลากหลายราคาครับผม ชุดปั๊มเดียวกันเปลี่ยนแค่แผงราคาก็ลดลงครับ สนใจติดต่อสอบถามทีมงานนะครับผม 0828486346 ครับผม ช่างรักโซลาร์เซลล์ครับผม